SYOUSEI Travel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดนิโซนอินกันนะคะ ในทริปนี้ทุกท่านจะรู้สึกดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้อง เสียงน้ำไหล หรือแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าเดิน ราวกับว่าท่านได้มาเที่ยวทริปนี้กับเราเลยค่ะ วัดนิโซนอินแห่งนี้ ตั้งอยู่ในเนินเขาแถบอาราชิยามะของเมืองเกียวโต เชิงเขาทางทิศตะวันออกของภูเขาโอกุระค่ะ พระพุทธรูปชากะเนไรหรือพระโคตมพุทธเจ้า และอามิดะเนียวไรหรือพระอมิตภพุทธ ที่ประดิษฐานอยู่ในห้องโถงใหญ่นี้ เป็นที่มาของชื่อวัดนิโซนอินค่ะ เชื่อกันว่าชกะเนียวไรจะคอยส่งผู้ที่เสียชีวิตไปสู่สุคติ เป็นพระพุทธรูปที่ทั่วโลกให้การเคารพบูชา ทั้งในญี่ปุ่นรวมทั้งไทยอีกด้วยค่ะ ส่วนอามิดะเนียวไรเป็นพระพุทธรูปในนิกายสุขาวดี ที่คอยต้อนรับผู้ที่จะเข้าไปยังดินแดนบริสุทธิ์หรือสวรรค์ มักจะได้รับการเคารพบูชาในญี่ปุ่นค่ะ รูปปั้นทั้งสองนี้ได้รับยกย่องให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ กล่าวกันว่า วัดนี้นอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องความสวยความงามของวิหารหลักแล้ว ที่นี่ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของสุสานโบราณ ซึ่งเป็นสุสานขององค์จักรพรรดิและสมาชิกชนชั้นสูงมากมาย ที่มีอายุเก่าแก่ถึง 300 ปีค่ะ อีกทั้งวัดนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงาม ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและใบไม้ผลิ จึงมักจะมีผู้คนมากมายมาไหว้พระในช่วงนี้ของแต่ละปีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปยัง ประตูเทชิมงเพื่อเข้าไปยังห้องโถงใหญ่กันค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ จะมีแต่เพียงผู้ส่งสารขององค์จักรพรรดิเท่านั้น ที่จะสามารถขับเข้าผ่านประตูนี้ได้ อดีต ประตูนี้จะเปิดให้ในโอกาสพิเศษเท่านั้นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมเยือน เพื่อมาขอพรไหว้พระ และเข้ามาชมความงามของวัดได้แล้วค่ะ ซึ่งมีรูปปั้นของพระพุทธรูปสององค์ประดิษฐานอยู่ อาคารสไตล์โฮโจที่กว้างขวางนี้ เป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของเมืองเกียวโตค่ะ วัดนี้ได้สร้างขึ้นโดยนักบวชเอนนิน ซึ่งเป็นศิษย์ของไซโจ ผู้ก่อตั้งนิกายเทนไดตามคำสั่งของจักรพรรดิซากะ ในยุคโจวะ โดยสร้างขึ้นในปี 834 และสร้างเสร็จในปี 847 ค่ะ จากนั้นที่นี่ก็ได้ถูกทิ้งร้างในสมัยคามาคุระ แต่ได้รับการฟื้นฟูโดยโยชิโนริ อาชิคากะในปี 1394 และโครงสร้างดั้งเดิมของวัดเผาทำลายอีกครั้งในสงครามโอนินในปี 1467 และได้รับการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยซาเนทากะซันโจนิชิในสมัยเอโดะในปี 1521 ค่ะ และในปี 2008 ในสมัยของเฮเซก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่ และได้เสร็จสมบูรณ์ในปี 2016 ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการซ่อมแซมที่เสร็จสมบูรณ์ครั้งแรกในรอบ 350 ปีนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบริเวณอาคารโถงใหญ่กันนะคะ ที่นี่จะล้อมรอบไปด้วยทางเดิน คุณสามารถจะเดินชมอาคารไปรอบๆสวนได้ ส่วนที่อยู่ด้านหลังของอาคารโถงใหญ่นี้เรียกว่าสวนโดคุโดะ โรคุจิโซ ที่นี่จะมีรูปปั้นจิโซขนาดเล็ก 6 ชิ้น กระจัดกระจายอยู่บนเนินเขาโอคุระค่ะ และเสียงที่คุณได้ยินอยู่นี้คือชิชิโนะโอโดชิ แต่เดิมใช้เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างเสียง เพื่อใช้ขับไล่สัตว์ เช่นนก กวาง และหมูป่า ที่จะเข้ามากินพืชผลในไร่สวนค่ะ แต่ปัจจุบันเครื่องมือนี้นิยมมาประดับเป็นสวน ในญี่ปุ่นค่ะ อาคารข้างหน้าที่คุณเห็นนี้คือห้องชงชาที่เรียกว่ามิโซโนะที เดิมห้องนี้เป็นห้องแต่งหน้าของเจ้าหญิงองค์ที่ 6 ของจักรพรรดิโกมิซุโอะ ภายหลังได้มอบให้กับตระกูลนิโจ และหลังจากนั้นได้ย้ายไปไว้ในวัดนิโซนอินค่ะ คุณจะรู้สึกสงบไปกับบรรยากาศของธรรมชาติ ในขณะที่คุณชมสวนที่สวยงามแห่งนี้ค่ะ ห้องชงชานี้สามารถเข้าชมได้ในเฉพาะในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราได้เดินออกจากอาคารโถงใหญ่แล้ว และกำลังจะเดินกลับกันค่ะ มองดูแล้ว ที่นี่ร่มรื่นและเงียบสงบ น่ามาเที่ยวมากเลยใช่ไหมคะ นอกจากนั้น ภายในวัดนี้ยังปลูกดอกซากุระพันธุ์หายาก ซึ่งเป็นดอกจากตระกูลทากาซึคาสะ จะเริ่มบานในช่วงกลางเดือนเมษาไปจนถึงปลายเดือนเมษาค่ะ ลักษณะดอกจะเป็นซากุระสีชมพูที่มีดอกซ้อนกันมากถึง 200 ถึง 230 กลีบค่ะ นอกจากประวัติความเป็นมาและอาคารที่มีความเก่าแก่แล้ว ทางเดินอุโมงค์โมมิจิหรือโมมิจิโนะบาบะแห่งนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของใบไม้เปลี่ยนสีด้วยค่ะ ที่นี่คุณจะรู้สึกเพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์ของธรรมชาติได้ทั้ง4ฤดู ระหว่างทางกลับ คุณยังสามารถมองเห็นแนวถนนจากด้านบนของขั้นบันไดหิน ทำให้มองเห็นวิวได้ทั่วถึงค่ะ ตลอดทางเดินที่นี่ได้ปลูกต้นโมมิจิและต้นซากุระสลับกัน โดยเว้นระยะห่างกันประมาณ 100 เมตร จึงทำให้ถนนเส้นนี้เป็นสีสันของฤดูใบไม้ผลิในฤดูร้อน และฤดูใบไม้ร่วงในฤดูหนาวค่ะ ในฤดูร้อน อาโอโมมิจิ หรือใบไม้ จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอ่อน มันคือใบโมมิจิที่ยังไม่ร่วง ช่วงที่ดีที่สุดในการมาชมโมมิจินี้ คือช่วงต้นเดือนพฤษภาไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ และในเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหา เป็นฤดูกาลที่อาโอโมมิจิจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มค่ะ และในฤดูใบไม้ร่วง อุโมงค์ใบไม้แห่งนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงและสีเหลือง เราอยากจะแนะนำให้คุณมาเที่ยวชมในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงเดือนธันวานะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะว่าคุณจะได้เห็นใบโมมิจิที่เปลี่ยนสีสวยงามกระจัดกระจายอยู่ทั่วสองข้างทางค่ะ และในฤดูใบไม้ผลิ ดอกซากุระที่นี่ก็จะบานสะพรั่ง ซึ่งจะบานเต็มที่ในเดือนมีนาค่ะ โชเซหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากที่โควิดหายดีแล้ว นักท่องเที่ยวจะกลับมาทำให้ที่นี่มีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอจบทริปนำเที่ยวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมคลิปนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูล หรือแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของญี่ปุ่น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะคะ และถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปชมในโฮมเพจ SYOUSEI Travel ค่ะ ขอบคุณค่ะ